ทางจิตใจก็เหมือนกัน จิตใจของเราแต่ละคนนะหิวความสุข เกลียดชังความทุกข์ เป็นอย่างนี้เป็นธรรมชาติ อยากให้จิตใจมีแต่ความสุข อยากให้จิตใจไม่มีความทุกข์ ในขณะที่กุศลให้ผลมามีกุศลวิบาก ให้ผลมาเราก็กระทบอารมณ์ที่ถูกอกถูกใจเราก็มีความสุข อกุศลให้ผลมาเรากระทบอารมณ์ที่ไม่พอใจใจเราก็มีความทุกข์นะ อารมณ์จะดีหรืออารมณ์จะไม่ดีเราเลือกไม่ได้ นะเราเลือกไม่ได้ว่า จงมีแต่อารมณ์ที่ดีนะ จงอย่าเกิดอารมณ์ไม่ดี เราเลือกไม่ได้ มีตาแล้วก็เห็นรูปที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง มีหูก็ได้ยินเสียงที่พอใจบ้างไม่ได้ไม่พอใจบ้าง มีใจก็คิดดีบ้างคิดร้ายบ้าง คิดแล้วสบายใจบ้างคิดแล้วกลุ้มใจบ้าง นะเนี่ยจิตใจเรามันเป็นอย่างนี้ เรามาเรียนรู้ความจริงไปว่าจิตมันทำงาน มันไม่มีความเที่ยงสักอย่างนะ ความสุขก็ไม่ใช่ของเที่ยง ความทุกข์ก็ไม่ใช่ของเที่ยง ไอ้ที่โง่วิ่งหาความสุขแทบเป็นแทบตายนั่นโง่นะ เพราะความสุขไม่เคยอยู่กับเรานาน อยู่แป๊บเดียวก็ไปแล้ว หรือวิ่งหนีความทุกข์ นี่ก็โง่อีก ขณะที่เกลียดความทุกข์อ่ะได้เกิดความทุกข์อีกตัวหนึ่งซ้อนขึ้นมาแล้ว เป็นความทุกข์ซ้อนความทุกข์ แล้วเราดูว่าทำไมมันไม่หายทุกข์นะ ก็มันมีทุกข์ตัวใหม่ซ้อนซ้อนซ้อนไปเรื่อยๆนะ ทุกข์ตัวใหม่มันเกิดจากเราไม่ชอบ ไอ้ทุกข์ตัวเก่า จิตใจที่ไม่ชอบอ่ะจิตใจที่เจือโทสะ จิตที่มีโทสะยังไงก็เกิดทุกขเวทนา เกิดทุกขเวทนาทางใจเวลามีโทสะเนี่ยเป็นธรรมชาติอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราเจอเรื่องไม่สบายใจนะใจเรากลุ้มใจแล้วอกหักอะไร เรากลุ้มใจ นั่งดู ไม่หายสักที ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ไม่ดีเลย ดูแล้วความทุกข์ไม่หาย มันดูไม่เป็นนะ ตรงที่มันไปเห็นความทุกข์อ่ะใจมันเกลียดความทุกข์นี่คือโทสะเกิดขึ้นแล้ว เมื่อโทสะเกิดขึ้นจิตจะเกิดความทุกข์ขึ้นมาทันที โทสะเนี่ย เวลาจิตมีโทสะนะ จะมีทุกขเวทนาทางใจเกิดขึ้นเรียกโทมนัสเวทนา นะ งั้นเราเห็นความทุกข์เกิดขึ้นเราไปรู้ปุ๊บใจเราไม่ชอบอยากหาย เกลียดความทุกข์เลยนะ จิตมีความทุกข์ตัวที่สองแล้ว แล้วก็ไปนั่งดูเมื่อไหร่มันจะดับเมื่อไหร่มันจะดับยิ่งดูยิ่งหงุดหงิดนะดูไม่เป็นนะ งั้นถ้าเราดูเป็นนะ จิตเราเกิดความทุกข์ เรารู้ว่ามีความทุกข์ เราไม่ชอบความทุกข์ ให้รู้ว่าไม่ชอบ ตัวไม่ชอบเนี่ยตัวโทสะ เราไม่ชอบมันเลย จิตมีโทสะก็เกิดความไม่ชอบขึ้นมา พอเรารู้ทันว่าจิตมันมีโทสะเกิดขึ้น โทสะจะดับอัตโนมัติ เพราะกิเลสจะเกิดร่วมกับสติไม่ได้ นะ กิเลสกับสติเกิดร่วมกันไม่ได้ เหมือนแสงสว่างเกิดเมื่อไหร่ความมืดก็หายไปทันที นะ เนี่ยภาวนาเรื่อยๆนะก็ พอ เราเห็น จิตเรามีโทสะรู้ทันนะโทสะมันดับ โทสะมันดับปุ๊บลงไปนะ จิตเข้าสู่ความเป็นกลาง จิตที่เข้าสู่ความเป็นกลางจะมีเวทนาได้สองชนิดเท่านั้น มีโสมนัส มีความสุขทางใจก็มีอุเบกขา นะ เวลาที่เรามีความทุกข์ใจนะจิตเจือด้วยโทสะเสมอนะ เนี่ยเราหัดภาวนาไปเรื่อยๆนะเราก็เห็นว่าความสุขมันก็ไม่ยั่งยืน ตะเกียกตะกายหามาด้วยความยากลำบากแล้วก็รักษาไว้ไม่ได้เรื่องอะไรเสียเวลาไปหามัน เหนื่อยแทบตายนะเพื่อจะได้ความสุขอันนี้มาแล้วก็รักษาไว้ไม่ได้ เกลียดความทุกข์แทบตายเลยยิ่งเกลียดยิ่งทุกข์เอา แก้ไขอะไรก็ไม่ได้ เนี่ยภาวนาไปแล้วเห็นความจริงของจิตใจนะ จิตใจมันก็รู้สึกว่า ความสุขผ่านมาเดี๋ยวมันก็ดับ ความทุกข์ผ่านมา เดี๋ยวมันก็ดับเหมือนกัน ถ้ามันยังไม่ดับก็ท่องคาถาไว้ คาถานี้ดีนะหลวงพ่อสอนให้พวกเรา เวลามันทุกข์มากๆเจริญสติเจริญปัญญาไม่ได้อะสู้ไม่ไหวอะ ท่องคาถานี้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่มีความทุกข์อมตะไม่มี ท่องไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อย่างชีวิตเราประสบความมืดมนนะรู้สึกชีวิตย่ำแย่แล้ว หาทางออกยังไม่ได้ เครียดจัดกลุ้มจัด ท่องคาถาไปเลยเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปจนได้แหละ ไม่มีอะไรที่มาแล้วไม่ไปนะ ไม่ว่าความสุขหรือความทุกข์ ถ้าใจเราภาวนาเรื่อยๆเราก็เห็นเออสุขก็ไม่เที่ยง สุขก็บังคับไม่ได้ ทุกข์ก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็บังคับมันไม่ได้ จิตใจเข้าสู่ความเป็นกลาง ความสุขผ่านเข้ามาจิตก็ไม่หลงยินดีความทุกข์ผ่านเข้ามาจิตก็ไม่หลงยินร้าย จิตเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญา จิตที่เข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาเนี่ยเรียกว่ามีญาณนะปัญญาตัวนี้เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ ญาณก็คือปัญญา มีปัญญานะเป็นอุเบกขาต่อความปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง